เรื่องหนึ่งเรื่องของเราสรุปแล้วคือยังไงความสัมพันธ์ของเรากับ
นุกเกอร์
<laughs> ครับผม ยังไงดีครับ <laughs> อะไรนะครับ
ตกลงมันคือเรื่องจริงใช่ไหมคะ ตกลงมันคือเรื่องจริงใช่ไหมคะ
เรื่องจริงหรือคอนเทนต์เรื่องจริงหรือ
เรื่องจริงคืออะไรครับ ที่ได้ฟังมาคืออะไรครับ
เรื่องจริงหรือคอนเทนต์อ่ะ
เรื่องจริงหรือคอนเทนต์
เรื่องจริง เรื่องจริงที่ได้ฟังคืออะไรครับ
เรื่องจริงก็คือเป็นแฟนกันไปไปเอาดอกไม้แค่
โอ้ยยังยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับอืมยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น ก็รู้จักน้องแล้วก็เอ่อได้คุยกันแบบนี้ฮะ
คุยกันนี่คือคุยสถานะเรากับเขาแบบ direct ตัวต่อตัวหรือว่าคุยผ่านผู้ใหญ่
อ๋อ คุยตัวต่อตัว
ทำไมลิ้นพันกันน่ะ
<laughs> ก็มีคุยตัวต่อตัวครับอืมก็มีคุยเพราะปรึกษากันเพราะว่าน้องเขาเป็นสายวัฒนธรรมแบบเนี้ยแล้วเราก็ได้เจอน้องเอ่อได้ขึ้นเวทีด้วย แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนว่าเฮ้ยของเขาเป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็แลกเปลี่ยนการทำงานกันแบบเนี้ยครับผม
อืม
อะไรนะ
เรื่องอื่นเหรอคุยเรื่องอื่นเหรอ
มันก็ต้องมีเรื่องอื่นบางคนเราคุยมันจะคุยเรื่องงานเหรอเอ้ย
จริงๆจุดเริ่มต้นมาจากช่อดอกไม้สีม่วงที่ไปแสดงความยินดีกับเขาหรือว่า
หลังเวที
ก็ด้วยครับ
ไงคะ
เพราะว่าจริงๆแล้ววันนั้นเป็นช่วง timing ที่เราได้รู้จักกัน แล้วก็เป็นจังหวะเวลาของชีวิตเขาที่แบบเปิดวงพอดี แล้วก็ได้มีโอกาสได้ให้ช่อดอกไม้นะครับ อาจจะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเคยติดตามผลงานน้องเขาอยู่แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เห็นอยู่ครับ
เห็นอยู่แต่แต่ก็ยังไม่ได้แบบคุยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เพิ่งคุยหลังจากที่แบบว่าตอนน้องเขาเปิดวงแล้วก็ไปมอบช่อดอกไม้
ใช่ครับผม แล้วก็เป็นช่วงที่เรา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 มีภารกิจกันทั้งคู่แบบนี้ครับผม
อะไรอะไรที่ทำให้เลือกคุยกับเขารู้สึกว่าสบายใจถึงอยากคุยมากกว่าเรื่องงาน
<laughs> น้องเขาเป็นคนเอ่อนิสัยดีนะครับ น้องเขาเป็นคนนิสัยดี แล้วก็อัธยาศัยดีครับ
ส่วนใหญ่คุยอะไรกันคะ
อะไรนะครับ
ที่ไม่ใช่เรื่องงานน่ะ
คุยเรื่องความเป็นห่วงกันนะอ่าเพราะว่างานเยอะทั้งคู่อ่าถ้าเกิดใครเป็นสายของการแบบทำงานเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงอีเวนต์เนี่ย ช่วงพฤษภา เอ้ยพฤศจิกาธันวา มกราเนี่ยเป็นช่วงหน้างานเลย ดังนั้นก็ต้องเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ เราก็อัปเดตแบบเกี่ยวกับงานของเขาเราก็เห็นว่าเฮ้ยพอเขาก็แบบมีการแบบเรื่องเส้นเสียงอะไรแบบเนี้ยเออก็เป็นห่วง แล้วตัวเราก็ผมงานหนักอะไรแบบเนี้ยครับผมก็คุยกันเรื่องสุขภาพมากกว่าว่าแบบไหวไหมหรืออะไรแบบเนี้ยครับ แล้วก็คุยเรื่องงานเพราะว่าพอพอเห็นตัวโครงสร้างงานของเขากับโครงสร้างงานของเรามันน่าสนใจมากในการ matching กันแล้วเผื่อจะแบบสานต่อเรื่องศิลปะวัฒนธรรมอะครับ อาจจะมีโปรเจกต์แบบได้ชมกันในอนาคตที่แบบเป็นการทำงานเกี่ยวกับเรื่องศิลปะวัฒนธรรมทั้งฝั่งอีสานแล้วก็ฝั่งของภาคกลาง
จริงๆพอเริ่มคุยมาเริ่มคลิกกันไหมคะ
คุยแล้วคลิกไหมครับ
มันก็คุยเร็วอยู่นะครับ <laughs>
มันพี่ว่ามันก็เร็วข่าวมันกระโดดเร็วมาก
อะไรนะครับ
ข่าวมันกระโดดไปเร็วมาก
ข่าวมันกระโดดเร็วมากนะนั่นนั่นแหละครับผมเออแต่ก็ก็ยังเป็นคุยกันเป็นรู้สึกดีๆกันไม่ไม่ได้อย่างแบบ
อ่ะ พี่ถามตรงๆเลยเราเคอะเขินไหมเพราะดูเราเหมือนลิ้นพันกันแล้วนะ
อนาคต อะไรนะ
เราเคอะเขินไหมปกติเราเป็นคนตอบฉะฉาน
หรอพี่หรอผมเป็นคนตอบช้าๆเหรอ
นี่ไงเนี่ยลิ้นเรามันลิ้นเราจะออกห่อแล้วเนี่ย
<laughs> มันก็ต้องคิดหน่อยไง เพราะว่ากลัว เออ เพราะนี่ขนาดแบบว่าแค่ข่าวแบบว่าแป๊บเดียวยังไปไกลขนาดนี้เลยใช่ไหมนี่แบบมากันขนาดเนี้ย จะตอบก็ต้องแบบคิดนิดนึงเออ
จริงๆเราได้คุยกับน้องมาเพราะข่าวมันแบบว่าคนคิดไปไกล
คุยครับ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ เอ่อจริงๆน้องยุ่งกับแต่เรื่องงาน เราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเห็นข่าวอย่าไปอ่านคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยเราเรากลัวเรื่องแบบปัจจุบันแบบคอมเมนต์ทุกอย่างมันแบบ hardcore มากอะแต่เราเข้าใจได้ทุกคนแบบเต็มที่กับการแสดงความคิดเห็น แล้วความประหลาดก็คือตั้งใจทำเวลาตั้งใจทำงานนะแบบศิลปะวัฒนธรรมเนี้ยไม่ค่อยเป็นข่าวเลย เออ แต่พอเป็นข่าวแบบว่าเรื่องแบบนะเออสีชมพูแป๊บนึงปุ๊บโอ้โหเร็วรวดเร็วมากเลยอะไรแบบเนี้ยอืม
อืมแล้วตอนนี้เราสีชมพูเหมือนที่เป็นข่าวข่าวลงไหม
ก็ผมไม่ได้ปล่อยเพลงรักมานานแล้วนะ
อื
อืมก็ช่วงนี้ก็ร้องเพลงรักอยู่
ม อืมแล้วเรารักแล้วเรารักเขาไหม
อืม <laughs> รักใครครับ
นุกเกอร์
รักแบบไหน
ให้พี่ถามตรงได้ไหมถ้าพี่ถามตรงได้พี่จะถาม
<laughs> กลางๆนะขอให้เป็นกลางๆไว้ก่อนนะครับผม
อ่ะพี่พี่ถามจริงอะพอข่าวมันไปไกลแล้วสำหรับเราสองคนมันเกินคำว่าพี่น้องมาหรือว่ายังไง
เอ่อ มันยังมันยังโฮไว้เหมือนเดิมอะครับ คือคือข่าวไม่ได้พุชให้ทุกอย่างมันมันแย่ลงหรือว่ามันดีขึ้นนะครับ คือคือทุกอย่างมันยังแบบเป็นสถานะที่ยังเรายังคุยกันอยู่อะครับ
มันยังมีโอกาสพัฒนา relationship ใช่ไหมคะ
มีโอกาสที่จะพัฒนาไหม ต้องลองถามน้องดูว่าผมพูดคนเดียวเลยอะ <laughs> อะไรนะ
น้องเขาพูดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาเดินสาย น้องเขาพูดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาเดินสาย
อ๋อครับผมอยากนั่นแหละลองลองถามฝั่งน้องดูว่ายังไงอะไรแบบเนี้ยเพราะจริงๆฝั่งเก่งก็คือก็ประมาณนี้เพราะตอนเนี้ยคือเป็นช่วงหน้างานแล้วเราก็ยุ่งๆกันทั้งคู่แบบเนี้ยครับ
อืมอย่างพอเรามีข่าวด้วยกันเงี้ยคอมเมนต์ในด้านลบมันมีผลต่อความสัมพันธ์เราไหม
เออ ไม่คิดว่าไม่มีครับเพราะเราเจอแบบคอมเมนต์เราเราเหมือนกับมีภูมิต้านทานอะแต่แค่เรารู้ตัวว่าอย่าเข้าไปอ่านเพราะว่าอ่านเพื่อเรื่องมันจะจิตตกนะแต่มีเพื่อนแบบพยายามส่งข้อมูลนะแบบถึงว่าส่งข้อมูลมาว่าคอมเมนต์ประมาณไหนแต่เราบอกว่าเฮ้ยอย่าพูดดีกว่าแบบไม่งั้นมันจะเครียดอะเพราะว่าเราแบบต้องทำอย่างอื่น อีกเยอะไงเออแล้วช่วงปลายปีแบบเนี้ยเราต้องใช้พลังงานเยอะมากๆในการทำงานแบบเนี้ยครับผมมีทั้งคนเข้าใจและไม่เข้าใจเราเข้าใจแบบเนี้ย
อืมอืม ก็ยืนยันว่าเราสนิทกันจริงไม่ใช่ทำคอนเทนต์เพื่อที่จะอะไรใช่ไหม
ใช่ครับสสนิทไม่ยังไม่สนิทมากครับ อยากสนิทอยู่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์สนิทกี่เปอร์เซ็นต์เก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์สนิทกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพี่คาดหัวไม่ถูก
อะไรนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สนิทกี่เปอร์เซ็นต์
เอาเป็นห้าสิบห้าสิบไหมครับผม
ห้าสิบห้าสิบนี่คือ พี่หรือพี่
น้อยเหรอ
ระหว่างเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นแฟนห้าสิบห้าสิบเนี่ย
น้อยเหรอ อะไรนะ
ห้าสิบห้าสิบเนี่ยระหว่างเป็นพี่น้องหรือเป็นแฟน
ไม่รู้ห้าสิบห้าสิบ
เออแต่ถ้าอนาคตจะพัฒนาเราก็
อนาคตอาจจะพัฒนาได้
เราไม่ติด
ยังไม่ติดยังไม่ติด
แต่ว่ามันมีข่าวอักษรย่อมาว่าเออถ้าเราสองคนเป็นแฟนกันเนี้ย
โอ้โห
เออจะมีนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่เขาเสียใจตรงนี้เรารู้สึกไงกับข่าวนี้
<laughs> เอ่อ ผมไม่เหมือนที่เก่งบอกไงคือคือน้องอยู่เป็นคนที่อยู่ใน ในโหมดที่แบบในฝั่งหมอลำอ่ะเขาเป็นคนที่แบบฮอตมากใช่ไหมซึ่งเราเข้าใจได้ว่าเขาเขา เราไม่รู้อะเรื่องเรื่องเรื่องจริงๆว่าจริงๆแล้วมี
อะไรหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเราเราไม่ได้ไปก้าวก่ายว่าเฮ้ยมีคนคุยไหมหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับตอนแรกอ่ะเออก็
อ่ะแล้วตอนนี้เราถามยังว่า
เคยถามเขาไหมว่าเขาโสดไหมจริง
อะไรนะครับ
มีคำถามตรงอ่ะชอบ
ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าถามว่าเขาโสดไหม
ว่าเขาโสด
เอย ยังไม่ถามเลยผมผิดไหมเนี่ย
เรากลัวหรือว่าเราเรากลัวคำตอบหรือว่าเรากลัวอะไร
ตอนแรกอะไม่คิดว่าข่าวจะมาขนาดนี้ไงเออเราก็เลยคุยเฉยๆ
อ่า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 
แต่เราแบบยังไม่ได้คิดถึงแบบ step ถัดไปอยู่เนี่ยครับผม
อ่าอ่า
อืมแต่แต่พอตอนเนี้ยพอเห็นข่าวก็
ก็คือหลังจากนี้เรา
ก็มีการคาดเดาบ้าง แต่ก็ เราก็ไม่รู้มันเรื่องเรื่องของบุคคลที่สามเนาะ
อ่าอ่า
อาจจะต้องเรื่องนี้อาจจะต้องไปถามฝั่งของ ของน้องหรือหรือคนที่คาดคะเนเอาอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ตัวเราก็มีโอกาสได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วคิดว่าคาดคะเนว่าน่าจะเป็นใครก็คิดอยู่
อ่า อ๋อเราก็รู้เหมือนกันว่าน่าจะเป็น
ไม่ผมเดาเอา ผมเดาเอา
อ๋อ ก็คือหลังจากนี้ไปก็คือจะไลน์ไปถามน้องว่าโสดไหม
เฮ้ย
อ่ะแล้วเก่งโสดไหม
<laughs> ผมเหรอครับ ผมโสดคร
อ่าคือบอกน้องให้ทราบเลยว่าเราโสด
ั บ ผมโสดครับ
อ่ะแล้วถ้าหลายคนจะเชียร์คู่เราแบบ
เลิกลักวะ
ถ้าหลายคนจะเชียร์คู่เราให้แบบว่ามามีผลงาน X กันอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคมั้ย
โอเคครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นศิลปะวัฒนธรรมทั้งคู่นะครับ ก็อยากมาร่วมงานกับน้องอยู่ครับผม แล้วก็ล่าสุดไปงานหมอลำเนาะ เราเห็นด้วยความอลังการนะ เวทีต่างๆ หรือว่าแสงสีเสียงและความทุ่มเทของทีมงานทุกๆคนนะ เอ่อ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะขึ้นไปแจมอีกสักครั้งหนึ่งหรืออีกหลายๆครั้งนะครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วถ้าสมมติถ้าน้องเขาโสดอ่ะเรารู้สึกไงคำตอบนี้
ไม่ ตอนนี้เราเราเรากำลังคุยอยู่ไงเออ
อ๋อ